เอาละครับกลับมาสู่รายการของเรานะครับเกมพันหน้านะครับทุกวันนะครับเราก็จะมีละครพันหน้าของเรานะครับแต่เรื่องก็สนุกสนานนะครับตอนนี้มีเรื่องหนึ่งที่กำลังเอากลับมาฮิตอีกแล้วนะครับเคยสร้างเป็นละครมาหลายครั้งเลยนะครับสี่ยอดกุมารครับ
ไปทั่วทั้งโลก ยังมานึกกล้าต่อกรกับจักกับสกอ มิเคยหวั่นความตาย
ไอติมครับ งูกัดคุณลุงงูกัดคุณลุงงูกัดคุณลุงต้องรีบ เป็นไงครับคุณลุงหายไหมครับอย่างนี้กัดตาต้องระวังเข้าหัวใจเราต้องขจัดพิษงูครับ ไม่เดี๋ยวพิษมันจะเข้าหัวใจครับคุณลุงครับถ้างูกัดคุณลุง
งูบ้าอะไรเรา
อ้าวไม่ใช่งูเหรอครับ
ไม้เท้า
โอ้ดีครับคุณลุงครับเอาคุณลุงนั่งนั่งนั่งคุณลุง
เรียกอะไรนะ
คุณลุงครับ
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกหลวงตาดีกว่าหลวงตา เป็นไงเนี่ยอยู่สวนเสือใช่ไหมฮะศรีราชา <laughs>
ผมว่าผมกูที่ตาบอดเลยอยู่ในป่า
เอาละฮะ
อาสม
นี่แถวนี้มีคนผ่านไปผ่านมามั้งไหมเนี่ยเนี่ยขายไอติมวอลเนี่ยเดินเข้ามาไปทุกหมู่บ้านเลยหูขายดีช่วงนี้นี่ช่วงนี้เขาชิงโชคด้วยแจกโชคสองชั้นเลยนะจะบอกให้ไอศครีมวอลซื้อช่วงนี้คุ้มนี่เป็นแบบคอนเนตโต้นะแบบไหนก็ได้นะหลวงตานะนี่เปิดเข้าไปนะลอกตรงนี้ออกเพิ่มข้างในมีคูปองคูปองนี่ไปชิงรถเลยนะแลกรถเลยถ้าเจอรูปรถโตโยต้าอัลติส 740,000ว้าย ได้รถเลยถ้าเจอรูปมือถือว้ายให้มือถือเลยถ้าเจอรูป backpack ว้าย backpack มีเพียบเลยแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเปิดมาไม่เจอพวกคูปองรถเลิศเลยนี่นะส่งไปอีกที่ได้นะไปชิงโชคอีกนะ สนใจไหม
เป็นผู้ทรงศีลลูกเอ้ย
ไม่รู้นะเขาซื้อมาทุกหมู่บ้านแล้วนะเขาก็โดนกันไปแล้วเยอะแยะเลยนะไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไร
เอามาสองอัน
เอาสีไหน นี่หลวงตาอยู่คนเดียวเลยเหรอที่เนี่ย อยู่คนเดียวเลยเหรอ โอ้โห โอ้ นี่กินน่าเกลียด เลยอ่ะ เฮ้ยโอ้
ไม่อยู่โอ้ยนี่ถ้าเด็กๆมาเจอแล้วกินนะ
เอามีเด็กๆด้วยเหรอ
มีลูกศิษย์อยู่วัด4 คนลูกเอ้ยเด็ก4 คนนี่นะเกิดมานะมีอาวุธติดมือกันทุกคน
อะไร โมแล้วโมแล้ว
ไม่ได้บอก
แล้วไงเอาอาวุธออกมาเลยเหรอ
อาวุธออกมาเลย
อาวุธอะไรบ้าง
อ้าวบางคนก็ถือนี่เลยถือตรีมา บางคนก็ถือจักรออกมา บางคนก็ถือสังออกมา
อุ้ยเหรอ
โอ้
แล้วแม่เอาข้อธรรมชาติหรือผ่าออก
เดี๋ยวดิเอางี้แล้วกันเดี๋ยวจะเสกพี่เลี้ยง
เสกพี่เลี้ยง เดี๋ยว
อะไร
เสกเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้วัว
นี่หลวงตา วัวบ้านเป็นเงี้ยเหรอ วัวที่ไหนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยวัวมันต้องตัวป้อมๆหน่อยสิ
ไอ้นี่วัวขี้เกียจวัวสันหลังยาว
นี่ไม่มีตัวอื่นเลยเหรอหลวงตาผมว่าดูแล้วมันเหมือนหมา อะไรเนี่ย
แมว
เนี่ย เด็กขี่แมว ไปเว้ยไปขายที่อื่น
ไปไหนอ่ะ
อันนี้มันบ้าแล้ว
เซเซเมกโตเซเมลกเต อีสมากตุสมาลกโปย
เดี๋ยวอะไรอะไร อะไร
คาถาเอสเมกะละบะ
ไม่น่ากลัวไหมเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูนะ ออกมาเป็นพี่เลี้ยงนะรูปร่างสะสวยอย่างกับนางฟ้า กลัว กลัวอะไรอย่าเข้ามานะกูเป็น เจ้าจงฟังข้า ข้าให้เจ้าออกมาเพื่อจะมาดูแลเด็ก ให้เลี้ยงเด็ก
เลี้ยงไม่เป็น
ทำไมมันตัดบทง่ายจังเลยตัวเนี้ย
เลี้ยงไม่เป็นใช่ไหมอีเซเมกติจะมา ไม่เป็นใช่ไหมฮะ ไม่เป็นเหรอ
อาจารย์ลงโทษใช่ไหมอาจารย์ลงโทษเลยใช่ไหมโอ้อาจารย์เก่งจริงเลยอ่ะอีกทีอาจารย์
อย่ามา
หวยขัดหวยขัด
อีกที ได้เลย ใช่โอ้โหอาจารย์เก่ง
ฮะ
โอ้ย
หลายหนแล้วหลายหนแล้ว หลายหนแล้วหักขา ขา หักแขน
อาจารย์ยอมแล้วยอมแล้ว
เฮ้ยโบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอยากสนุก
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเลี้ยงเด็กนะ
เอาลองดู
เรียกมานะ เอ้ยไอ้ พวกลูกศิษย์ลูกหา มาหาหลวงตาดิ เอามา เฮ้ยวันวัน
ข้ามรุ่นไฟฟ้าชเลนเจอร์สีแดง ออกเป็นไฟฟ้าเรนเจอร์สีเหลือง ข้ามรุ่นไฟฟ้าเรนเจอร์สีเขียว เราทั้งสามจะร่วมกันปราบหมู่บ้านธรรมะย่อมชนะครับครับเจ้านาย
โตจนป่านี้แล้วไปบ้าหนังญี่ปุ่นเอ้าปล่อยแสงเลเซอร์ ข้าคือปีศาจ
นี่
ไปไหน
ไปไหน
บ้าแล้ว อะไรอ่ะ
ก็เลี้ยงไว้สี่คนชไหนเลยจึงออกมาสามคนละลูกฮะ
อ๋อ
เจ้าตรีมาไปไหน
พี่ตรีไปวิ่งเล่นรอบเมืองบอกจะไปวิ่งแก้บนแก้ร่างไม่รู้
เจ้าเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นแน่นกันแล้ว สมควรที่จะออกตามหาแม่เจ้าได้นี่ก่อนที่จะลาหลวงตาไปยังบ้านยังเมืองหลวงตาจะให้ของอาวุธติดตัวแต่ละคนนี่อยู่นี่อยู่นี่ ของติดตัวเอง
โอ้
ไม่มีใครแก้หลวงตาลองเล่นดู
เงียบเงียบ
เห็นมัน
หลวงตา
ฮะ
นี่หลวงตาเล่นเด็กๆก็ยังไม่ทันเห็นเลย
เหรอ
เด็กๆไม่ทันเห็น
ให้ดูไหมดูไหม อ้าวเข้าไปทำไมเนี่ย อ้าวเล่นไม่ได้แล้วว่าจะเล่นหนีบมือหน่อยไม่ถึงซะแล้ว เอ้ย
ไม่อยากมาจากหลวงตาเลยเนี่ย
อุ้ยหลวงตาของมาแจก
หลวงตาจะให้ ไม่ได้มือก็ได้ขาแล้ววะ เอ้ยเจ้าชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อคาถา
เจ้าชื่อคาถาก็ต้องมีคาถาติดตัวไป
แสดงว่าหลวงตาจะมอบของเหล่านั้นให้กับข้าพเจ้าเหรอ
เอาคาถาไปลูกเอ้ย
รับสิ
ยามที่เองเจอศัตรู
จ้า
กำแน่นๆลูกเอ้ย
ปึ๊บแล้วหยิบไอ้นี่ไปสู้กับมัน
ถูกต้องนี่คือคาถา เนี่ยเอาเนี่ยช่วยได้ตีอย่างเดียวลูกเอ้ย
พี่คาถาดีจังเลยอ่ะชื่อคาถาก็ได้คาถา
เจ้าชื่อจักร
น้องชื่อจักรอ่ะน้องก็ต้องใจดีเลยควงใส่มือนี่
เยี่ยมเลย
แล้วก็ไม่พอใจใครแล้วก็ล่นจักรเอาไว้ปึ้ง ปาดคอมันเลย
เป็นอย่างที่เจ้าคิดแต่อย่าไปทำลายคนบริสุทธิ์นะลูกนะ
ตา ซ้อมไว้ควง นี่ ควงตรงไหนอะตา
อ้าวจะไปยากอะไรลูกเอ้ยควง เลย
ควงใส่นิ้วดิ ไอ้จักรตา ฉันขอเปลี่ยนเป็นเข็มก็ได้ก็แล้วกัน เบาหน่อย
มันอยู่ในตัวเดียวกันลูก
ทำอะไรได้เนี่ย
แต่สิ่งนี้จะใช้ให้มีประสิทธิผลให้มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีของคู่กันผ้ายันลูกเอ้ย อันนี้ลูกเอ้ยเงินทองไหลมาเทมา สำหรับเจ้าอะหลวงตาให้แล้วชื่อสังใช่ไหม
ครับ
ยังคันไหมลูก
บอกตาไปสิ
สังคังไม่เอาลูก
ไม่ใช่ที่อาจารย์ที่ติดตัวฉันมาตั้งแต่เด็กๆอะ
ยังติดอยู่ไม่ใช่เหรอตัว
ที่ติดตัวเองแต่เด็กใช่ไหม
ครับ
เกลื่อนลูก
อาวุธ
อาวุธ
ครับ
อาวุธเขาเป็นทหารนั่นนะ
ไอ้นี่มันดูไอ้นี่มันดูไอ้นี่มันดู โอ้ยพี่เป็นอะไรก็รักษาหายเนาะ
เทปหลัก
เจ้าชื่อสังใช่ไหม ก็ต้องเอาสังไปลูก
หลวงตาเดี๋ยวก่อนเขาสงสัยจริงๆเลยนะ
อันนี้ออกมากับแม่เขาด้วยเหรอ
แม่มันคงทรมานนะ
เอาละ นะพี่สามคนนะไม่ต้องไปหาแม่แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่มันคงตายแล้วแหละ
ไอ้ตรีไปไหนไอ้ตรีอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตีเขาบอกเขาจะมาแล้วหลวงตา
มันน่ามาไม่รู้หรือไงอะฮะ
วัวไปต่างจังหวัดนะโอ้โห ไปช้าเลยเล่นเปียงเปียงเปียงนึกในใจจะเล่นอะไรดีอ่ะ เนี่ยหลวงตาให้หมดแล้วเนี่ย
ของเล่นไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยตีได้อะไรอ่ะ
ทำไมจะไม่มีลูกเอ้ยมาหาหลวงตามาหาหลวงตาเถอะ นั่งลงลูกนั่งลง
อันนี้ได้ของ เมียหลวงตาไปให้อะไรเขาอะป้าเขาทำไม
เอ็งชื่อตรีต้องเดียวเขาอ๋อ นี่ อันนี้ไม่มีมุกไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อันนี้เหรอหลวงตา
หลวงตาพวกเราอยากเป็นหนุ่มจริงๆแล้วนะอยู่เป็นเด็กนานเบื่อเบื่อเหมือนกันนะหลวงตา
อ้าวใช่จะเป็นหนุ่มกัน
จ้า
อยากมีแฟนกันมั้ง
ไม่ง่ายมากเลยนุ่นถ้ำวิเศษหลวงตาฮะ เข้าไปในถ้ำวิเศษและท่องคาถาสามตัวเองจะกลับมาเป็นหนุ่มหล่อเลยล่ะ
คาถามีอยู่ว่า
สีหนุ่มสีหนุ่มพ่อของเจี๊ยบ
สีหนุ่มสีหนุ่มพ่อของเจี๊ยบเอาเลยนะสีหนุ่มสีหนุ่มพ่อของเจี๊ยบ
สีหนุ่มสีหนุ่ม
เดี๋ยวโตเป็นหนุ่ม ให้นะ คาถาจำได้เปล่า
ข้าเป็นหนุ่มแล้วหลวงตา
ได้ใช่ได้
เป็นหนุ่มเอ้าพี่หนวด
หนุ่มขึ้นเลยอ่ะเฮ้ย ไอ้ เจ้าตรีอะเจ้าตรี
ตัวแรกอะ
เข้าไปคนแรกอะฮะ
พี่ตีเขาบอกว่าเขาขออยู่ต่ออีกนิดนึงเพราะว่า
จะได้หนุ่มเยอะๆเฮ้ย
มันอยากหนุ่มแล้วนักหนาเลย เออ
เข้าไปแล้วบอกว่าจะมันเป็นหนุ่มอะ รอของกูได้ไหมกูอยากจะ
เขาให้เข้าไปแป๊บเดียวไอ้นี่อยากเด็กอยากหนุ่มมากแล้วก็เลยแก่เลยไงฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า แล้วอาวุธเจ้าตรีอะไปไหน ฮะ
ดีมาแล้วเข้าไปก็เหลือจะยังออกมา
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเองจะกลับกลายเป็นร่างเดิมเองต้องไปเอาอาวุธออกมานะผี ไปเอาอาวุธมาให้หลานด้วยหลานจะได้เป็นหนุ่มเหมือนเดิม
ไม่ต้องเข้าไปเอาแล้วก็ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ทำขึ้นมาใหม่ก็ได้มีคนที่เขารู้จัก
อาวุธโบราณอาวุธโบราณ
แสดงว่าคนคนนี้ช่ำชองอาวุธโบราณ
ใช่
รู้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
เกี่ยวกับอาวุธโบราณ
ใช่
เรียกเข้ามาหาอาจารย์เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
เดี๋ยวฉันไปตามมาให้
เออ